สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับวันนี้เจนก็มีตำแหน่งงานดีๆ เชื่อว่าหลายคนอาจจะรอคอยอยู่ก็ได้ มาฝากกันค่ะ กับตำแหน่งงานพนักงานทำความสะอาด รับจำนวนมาก รับตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีกันเลยทีเดียวมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยใครที่กำลังมองหางานทำอยู่ หรือว่าตอนนี้กำลังว่างงานอยู่นั้น อย่าลืมเข้ามาติดตามจะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูรายละเอียดการรับสมัครในครั้งนี้กันเลยนะคะ โดยทาง Seven Clean Service นะคะ ประกาศรับสมัคร พนักงานทำความสะอาดรับจำนวนมาก ซึ่งจะทำงานนะคะในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนั้นหลายคนอาจจะยิ้มเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ารับตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา เป็นเพศหญิงเท่านั้นนะคะ เจนบอกแล้วว่าในการคอมเมนต์ของทุกคนเจนไม่ได้ทอดทิ้งนะคะ เพราะว่ามีหลายหลายท่านนะคะที่มาคอมเมนต์เจนบอกว่าน้องเจนช่วยหางานให้ป้าหน่อยค่ะ อายุ ห้าสิบ กว่าแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เจนบอกแล้วว่าเจนไม่ได้ทอดทิ้ง เจนจะพยายามหางานมาอัปเดตให้ ถ้ามีการเปิดรับสมัครปุ๊บก็จะนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะคะ ก็เหมือนคลิปนี้ที่เจนได้นำ อายุ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีมาฝากกันค่ะ โดยประจำที่หน่วยงานหรือว่าซอยข้างวัดบำเพ็ญใต้นะคะ อยู่ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งแปดห้า เป็นออฟฟิศนะคะ โดยค่าตอบแทนและสวัสดิการก็เริ่มต้นที่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง คือรายได้เฉลี่ยนะคะ จะอยู่ที่วันละ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท ตามค่าแรงกฎหมายตามกฎหมายเลยนะคะ แล้วก็มีประกันสังคมให้ มีเบี้ยขยันให้นะคะ แล้วก็มีค่ารถให้วันละ สามสิบ บาท มีเบี้ยขยันให้ ห้าร้อย บาทต่อเดือนนั่นเอง สำหรับใครที่สนใจอยากสมัครในตำแหน่งนี้นะคะ หรือว่ามีคนรู้จักที่อยากสมัครในตำแหน่งนี้นะคะ ก็ เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อในการสมัครนะคะ เดี๋ยวเจนจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เช่นเดิม สามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปกันได้ หรือว่าใครนะคะที่ต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้ามีเจนจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะคะ และที่สำคัญในการติดต่อโทรไป สมัครงานนะคะ ต้องเตรียม คำตอบพร้อมที่จะตอบคำถามนะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะ สัมภาษณ์งานเราคร่าวๆนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมคำถามหากเราอยากทราบอะไรที่นอกเหนือจากที่เจนได้อัปเดตให้นะคะ ก็ต้องเตรียมคำถามให้เรียบร้อยในการโทรไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะหนึ่งคือไม่เปลืองค่าโทรศัพท์เราค่ะ สองคือ ทางนู้นเขาก็จะแบบอ่าเราพร้อมที่จะทำงานจริงๆนะ ถึงติดต่อมาแบบนี้เขาจะได้รู้ถึงความมั่นใจที่เราติดต่อไปนั่นเองค่ะ อันนี้คือคำแนะนำของเจนนะคะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะ บางทีเจนให้ไลน์ไปแล้วทักไปแต่แบบ ถามก็งงๆ จะถามอะไรเขาก็งงไปหมดอะไรแบบนี้เขาก็อาจจะ อ่าตัดทิ้งหรือว่าไม่สะดวกคุยอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็อาจจะปิดเครื่องไปเลยก็ได้ อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลายเคสแล้วที่เจอกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่คนเดียวที่โทรไป มันมีหลายคนมากที่โทรไป อันนี้ต้องเข้าใจทางฝ่ายบุคคลเขาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างแรง จะออกไปไหน หรือว่า เดินทางมีคนพลุกพล่านเยอะๆนะคะ รบกวนปิดหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้ดีนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนจะดีที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ